Sport หนึ่งร้อยแปด Story วันนี้จะพาไปพบกับเรื่องราวของวีระเทพ ป้อมพันธุ์ผันตัวเองจากนักเตะแข้งโต๊ะเล็กสู่ฟุตบอลสนามใหญ่ และกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับคราวนี้ ถ้าใครพอจะรู้ปรุมหวังของเตอร์ วีระเทพ ป้อมพันธุ์มิดฟิลด์ที่เพิ่งจะแจ้งเกิดกับทีมชาติไทยอยู่บ้าง ก็คงจะรู้ว่าเขาไม่ใช่นักเตะที่เกิดมากับฟุตบอลสนามใหญ่ หากแต่เริ่มต้นจากการเป็นนักฟุตซอล ชนิดที่ว่าเล่นเก่งจนเกือบจะเซ็นสัญญากับทีมชลบุรีบลูเวฟไปแล้ว ตั้งแต่ตอนเรียนชั้นม ห้า โรงเรียนปทุมคงคา แต่เมื่อฟ้าได้ลิขิตเอาไว้แล้วว่าต้องเป็นนักฟุตบอลเท่านั้นก็ต้องมาทางนี้ ย้อนกลับไปในวัยเด็กเตอร์ วีระเทพ ป้อมพันธุ์ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวให้เล่นฟุตบอล โดยเฉพาะผู้เป็นพ่ออย่างสิบเอกวีรชาติป้อมพันธุ์ ปัจจุบันได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งประธานสภาเทศบาลเมืองไทรม้า ให้เล่นกีฬาฟุตบอลตั้งแต่เรียนชั้นอนุบาลที่โรงเรียนอนุบาลราชประสิทธิ์ เมื่อเห็นลูกชายตัวน้อย ชื่นชอบในการเตะลูกกลมๆ ก็พาตะเวนเข้าไปฝึกฟุตบอลในอะคาเดมี่ทั้งในจังหวัดนนทบุรีและกรุงเทพมหานคร กระทั่งได้เข้าเรียนที่โรงเรียนศรีบุญญานนท์ในชั้นมัธยมต้น ซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนที่ให้การสนับสนุนกีฬาฟุตซอลอย่างจริงจัง ส่งแข่งขันทัวร์นาเมนต์ระดับชาติในเมืองหลวงเป็นว่าเล่น อย่างไรก็ตามรายการที่ทำให้เจ้าเตอร์ได้รู้จักกับโค้ชนักปั้นมือทอง สายโต๊ะเล็กจากโรงเรียนปทุมคงคาอย่างอาจารย์สมชาติพิทักษ์วงศ์ก็คือรายการฟุตซอลสพทรุ่นอายุ สิบห้า ปี ซึ่งจัดขึ้นที่โรงเรียนวัดสุทธิวราราม ในรายการนั้นศรีบุญญานนท์ในรุ่น สิบห้า ปี ตกรอบเพย์ออฟ แม้ทีมจะไม่ผ่านเข้าไปเล่นในรอบลีก แต่นักเตะในทีมอย่างเตอร์ วีระเทพ ป้อมพันธุ์กลับไปโดนใจอาจารย์สมชาติเข้าอย่างจัง ด้วยรูปร่างหน่วยก้านดี เล่นฟุตซอลด้วยมันสมอง จังหวะบอลออกจากเท้าสู่เป้าหมายทำได้อย่างเป็นธรรมชาติและแม่นยำ การดิวมาเรียนในม สี่ ที่โรงเรียนปทุมคงคาก็เกิดขึ้น แม้จะต้องผ่านด่านคุณพ่อวีรชาติป้อมพันธุ์ที่ยังอยากให้ลูกชายเรียนต่อมปลาย ที่โรงเรียนศรีบุญญานนท์ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงด้านการศึกษาในจังหวัดนนทบุรี และที่สำคัญยังใกล้บ้าน แต่เห็นกับอนาคตของลูกชายว่าน่าจะไปได้ไกลกว่า หากได้ไปเรียนโรงเรียนที่มีชื่อเสียงด้านฟุตซอลอย่างโรงเรียนปทุมคงคาที่มีมาอย่างยาวนาน ปั้นนักเตะติดทีมชาติมากมายหลายรุ่น กระนั้นการย้ายมาเรียนโรงเรียนปทุมคงคา อาจารย์สมชาติเล่าให้ฟังว่ายังต้องให้เจ้าเตอร์ปรับตัวอยู่พอสมควร โดยเฉพาะนิสัยอินดี้ไม่ค่อยคุยกับใคร มีโลกส่วนตัวสูง อาจจะส่งผลเสียกับตัวของเขาเองและทีม แต่เมื่อเริ่มปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้ เตอร์กลายเป็นตัวเทพของทัพโต๊ะเล็กสิงห์เอกมัย เดินหน้ากวาดแชมป์มาเรียบ ทั้งฟุตซอลเขตการศึกษา แบกอายุขึ้นไปเล่นรุ่น สิบแปด ปี พาแชมป์ สาม ปีซ้อน ฟุตซอลสพท ตอนเรียนม ห้า ซึ่งถือว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อว่าจะไปทางไหนดีชลบุรีบลูเวฟบิ๊กเนมในฟุตซอลลีกเห็นแววในฝีเท้าถึงกับเรียกไปเซ็นสัญญาเป็นนักฟุตซอลอาชีพถ้าตัดสินใจไปเล่นโอกาสจะติดทีมชาติไทยก็มีสูงเพราะทีมชาติชุดเยาวชนของฟุตซอลก็เริ่มที่จะเรียกไปซ้อมบ้างแล้ว อีกใจหนึ่งก็อยากจะเรียนจุฬาลงกรณ์แต่คุณสมบัติของเตอร์หมิ่นเหม่จะไม่ถึงเกณฑ์ตามระเบียบเข้าโครงการพัฒนากีฬาฟุตบอลเพราะนักเตะทุกคนที่จะเข้าได้อย่างน้อยๆต้องได้แชมป์ฟุตบอลระดับนักเรียนประเภทกหรือมีดีกรีเยาวชนทีมชาตินักเรียนไทยไปยันกับทางมหาวิทยาลัย อย่างไรก็ตามด้วยคุณสมบัติที่เขาได้แชมป์ฟุตซอลเขตการศึกษารวมถึงเคยเล่นฟุตบอลเจ็ดสีและเล่นโค้กคัพให้กับสโมสรการท่าเรือทำให้ยังพอมีความหวังที่จะเข้าเป็นนิสิตจุฬาอีกทั้งยังได้ป๋าศักดิ์ร้อยตำรวจเอกธนวัฒน์ง่วลำหินเป็นคนประสานให้กับทางอาจารย์มนตรีเครือวันผู้ดูแลโครงการจนสุดท้ายได้เป็นนิสิตคณะครุศาสตร์จุฬาสมใจแต่ต้องเปลี่ยนแนวทางมาเล่นฟุตบอล จากโรงเรียนปทุมคงคาสู่รั้วจามจุรีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไม่เพียงแต่จะปรับตัวเรื่องการเรียนเท่านั้นที่ต้องมีความรับผิดชอบมากกว่าตอนเรียนมัธยมปลายเตอร์ยังต้องปรับตัวจากสนามฟุตซอลสู่สนามใหญ่โดยเบสิกทักษะที่มีเต็มตัวทำให้ใช้เวลาไม่นานเขาสามารถเล่นลีกอาชีพกับทีมจามจุรียูไนเต็ดในไทยลีกสามโซนกรุงเทพตอนเรียนปีหนึ่งต้องยอมรับว่าตอนนั้นยังเบียดรุ่นพี่ไม่ไหวพอขึ้นปีสองเริ่มมีโอกาสสอดแทรกลงสนามในฐานะตัวสำรองบ้างและตัวจริงบ้างจนกระทั่งปีสามและปีสี่เตอร์ก็โดดเด่นในสีเสื้อจามจุรียูไนเต็ด นอกจากนั้นยังมีผลงานโดดเด่นในการคว้าแชมป์ฟุตบอลระดับอุดมศึกษาสองปีซ้อนแชมป์ฟุตบอลกีฬามหาวิทยาลัยอีกหนึ่งสมัยพร้อมกันนั้นยังติดตัวมหาวิทยาลัยไทยไปคว้าแชมป์ฟุตบอลมหาวิทยาลัยอาเซียนที่เมียนมาและอันดับสามฟุตบอลมหาวิทยาลัยเอเชียที่ประเทศเกาหลีใต้ จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตของเตอร์เกิดขึ้นอีกครั้งหลังจากที่สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดสนใจในฝีเท้าหลังจากเห็นฟอร์มในทีมจามจุรียูไนเต็ด ฤดูกาล สองพันสิบแปด และ สิบเก้า ซึ่งถือว่าเป็นปีแจ้งเกิดของเขาเมืองทองปิดดีลกับทีมจามจุรียูไนเต็ดด้วยค่าตัว สองล้านบาทดึงเตอร์ไปร่วมทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ซึ่งการไปครั้งนี้บอร์ดบริหารกิเลนผยองตั้งความหวังว่าจะให้ไปเป็นตัวแทนของสารัชอยู่เย็นที่ขายให้กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ด ปีแรกในสีเสื้อเมืองทองยูไนเต็ดเตอร์แม้จะไม่ใช่ตัวหลักแต่ถูกใช้งานบ่อยจนมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ยุคอากิระนิชิโนะเป็นหนึ่งใน สามสิบเก้า นักเตะที่เดินทางร่วมกับทีมไปตัดตัวที่ ยู เอ อี จนฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด วีระเทพ ป้อมพันธุ์ในวัย ยี่สิบห้า ปีกลายเป็นตัวหลักให้กับทีมเมืองทองยูไนเต็ดในแผนกห้องเครื่อง ฟอร์มดีในสไตล์กองกลางเทคนิคสูง เป็นตัวโฮลดิ้งที่แจกจ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีม เล่นต่อแล้วได้เปรียบ แทงบอลทะลุทะลวงเอาตัวรอดในพื้นที่แคบๆได้เป็นอย่างดี จนกลายเป็นจุดเด่นเฉพาะตัว ทีมชาติไทยชุดลุยศึก เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบ มาโน่โพกิ้ง จึงไม่ปฏิเสธที่จะหนีบเขาไปสิงคโปร์ด้วย แต่ด้วยประสบการณ์ในเวทีทีมชาติไทยชุดใหญ่ ยังเป็นรองสารัชอยู่เย็น พิริวัฒน์สุขจิตธรรมกุล รวมถึงธิติพันธ์พ่วงจันทร์ ใน สาม เกมแรกทำให้เตอร์ยังต้องรอโอกาสในการลงสนาม จนกระทั่งเกมที่ สี่ กับสิงคโปร์ ตัวเลือกแรกในตำแหน่งกองกลางตัวโฮบอล เตอร์วีระเทพ ป้อมพันธุ์ถูกจัดเป็น สิบเอ็ด คนแรกในช่วง ยี่สิบ นาทีแรก ต้องยอมรับว่าเขายังขาดขาดเกินเกิน เนื่องจากประสบการณ์ที่ยังน้อย แต่หลังจากผ่าน ยี่สิบ นาทีไปแล้ว กลายเป็นว่าเตอร์งัดเอาความโดดเด่นของตัวเองออกมาโชว์ทั้งหมด เป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกยกย่องว่าฟอร์มดีเหลือล้น และจะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่มาโน่โพกิ้งจะหยิบมาใช้งานในรอบรองชนะเลิศ นี่คือเตอร์วีระเทพ ป้อมพันธุ์ เด็กหนุ่มที่เกิดจากเวทีโต๊ะเล็ก ที่มีความฝันอันยิ่งใหญ่อยากเป็นนิสิตลูกพระเกลี้ยว จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทำให้ต้องเปลี่ยนแนวทางมาเล่นฟุตบอลสนามใหญ่ กลายเป็นดูดีมีอนาคตไกล ขึ้นเป็นตัวหลักของทีมเมืองทองยูไนเต็ด และเป็นสำรองชั้นยอดในตำแหน่งกองกลางทีมชาติไทยในเวลานี้ และนี่คือเรื่องราวของฟุตบอล หนึ่งร้อยแปด Story ที่นำมาเสนอในวันนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันครับ